ตอนนี้ก็จะวินิจฉัยในอโลกะกสิณสืบต่อไปนะคะตอนนี้อโลกะแล้วนะคะ พระโยคาพจรน่ะ มีวาสนา ได้จำเริญอโลกะกสิณมาแต่ก่อนเล็งแลดูแสงพระจันทร์ แสงพระอาทิตย์นี่อโลกะนะไม่ใช่อากาศนะอโลกะคือแสงสว่างแสงสว่างค่ะ อันส่องเข้ามาโดยช่องฝาและช่องหน้าต่างเป็นต้น ที่ปรากฏเป็นปริมณฑลเป็นวงกลมอยู่ที่ฝาและพื้นนั้นก็จะสำเร็จอุคคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตได้ด้วยง่าย บางคาบอยู่ในลุกขมูล ร่มไม้ใบทึบอยู่ในมณฑล มณฑปอันมุงด้วยกิ่งไม้ไม่มีมีใบอันทึบแลเห็นแสงพระอาทิตย์พระจันทร์ลอดส่องลงมา ปรากฏเป็นปริมณฑลอยู่ในพื้นพระสุธา ก็ได้สำเร็จอุคคหนิมิตและปฏิภาคนิมิต เพราะเหตุที่มีวาสนาได้สร้างสมมาแต่ก่อน พระโยคาพจรที่เป็นอธิกรรมบุคคลนั้นถ้าจะจำเริญอโลกกสิณ ก็พึงพิจารณาจันทาโลกะ และสุริยาโลกะ หรือสุริยะโลกอะไรนี้ แสงพระจันทร์พระอาทิตย์ที่ส่องลงมาในช่องฝา เป็นต้น และปรากฏเป็นปริมณฑล อยู่ในฝา เป็นต้นนั้นเป็นอารมณ์แล้วก็พึงบริกรรมว่าโอภาโสโอภาโส ถ้ามิฉะนั้นให้บริกรรมว่าอโลโกอโลโก กว่าจะได้สำเร็จอุคคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตถ้ายังมิอาจได้สำเร็จด้วยพิธีดังนี้ก็พึงเอาหม้อ <coughs> มาเจาะเสียให้เป็นช่อง จึงเอาประทีปตามไว้ เอาตะเกียงเข้าไปใส่ไว้ในหม้อนั้นแล้วก็ไอ้ช่องที่เจาะนั่นก็แสงสว่างออกมานะคะ เอาประทีปตามไว้ข้างในปิดฝาหม้อเสียให้ดีแล้วก็หินหม้อหินช่องนั้น ไว้เฉพาะริมฝาคือไม่ใช่เพ่งไอ้ช่องหม้อพอเจาะสว่างแล้วก็หันเข้าไปในฝาเอาไอ้ทางเจาะนั่นเข้าไปแล้วทีนี้ไอ้แสงสว่างมันก็จะส่องที่ฝานั่นเป็นวงกลม นั่นให้พิจารณาตรงนั้น ถ้าจะพิจารณาไอ้ที่ตัวเจาะหม้อมันก็จะเป็นเหมือนไอ้เตโชกสิณไป ผินช่องนั้นไว้เฉพาะริมฝาแสงสว่างที่ออกมาโดยช่องนั้นก็จะปรากฏเป็นปริมณฑลอยู่ในริมฝาพระโยคาพจรพึงนั่งตามพิธีในปฐวีกสิณนั้น แล้วพึงพิจารณาเอาปริมณฑลที่ปรากฏในริมฝานั่นเป็นอารมณ์ พึงบริกรรมว่าอโลโกอโลโกเถิด แปลว่าแสงสว่าง อันเจาะหม้อไว้เป็นช่อง ตามประทีป ในหม้อกระทำดังนี้ ปริมณฑลกสิณนั้น ตั้งอยู่นาน ไม่แปรปรวนไปเร็วไม่หายเร็วเหมือนจันทาโลกะ และสุริยะโลกะ แล้วไอ้แสงสว่างที่เราจะเพ่งนั้นนะมันอยู่ได้นานมันเหมือนแสงพระจันทร์พระอาทิตย์นั่นแหละ เดินไปมันก็เคลื่อนไปเรื่อยแล้วก็หายนะฮะ พอเพ่งไปนานๆพอตกแล้วก็หายก็ไม่มีแสงสว่าง จึงให้ทำขึ้นแล้วก็อยู่ได้นาน ก็จะเป็นปัจจัยให้สมาธินั้นได้เร็ว ไม่หายเร็ว เหมือนพระจันทร์และพระอาทิตย์ ที่ปรากฏโดยช่องฝา เป็นอาทินั้น คือว่าเมื่อปรากฏโดยช่องฝาแล้วที่หลังก็พระจันทร์ก็เลื่อนไปเรื่อยๆไอ้แสงนั่นมันก็ค่อยๆเลื่อนไปมันก็ไม่ตรงตามนั้น ก็ค่อยๆเลื่อนไป บริกรรมว่าอโลอโลโกอโลโกร้อยครั้งพันครั้งก็จะสำเร็จอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิต อุคหนิมิตในอาโลกะกสิณนั้น ปรากฏดุจดังมณฑลอันปรากฏในฝาและพื้นแผ่นดิน ปฏิภาคนิมิตนั้น ผ่องใส เป็นแท่งทึบ เปรียบประดุจจะเป็นกอง แห่งแสงสว่างอย่างหนึ่ง ว่ามาเป็นกองอยู่ในพื้นที่นั้น จตุตฌานและปัญจมฌานจักบังเกิดขึ้นเหมือนกล่าวแล้วในปฐวีกสิณนั้น